โหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมนั้นก็จะมาทำการสอนทุกคนนะครับโหลด mod นั่นเองนะครับใน Minecraft นะครับผม ซึ่งเวอร์ชันที่ผมนั้นจะโหลดวันนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะครับผม ซึ่งอย่างแรกนะครับก็คือทุกคนก็เข้ามาในลิงก์นี้นะครับ ลิงก์ของ mod นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมนั้นก็ทำการแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับหรือว่าตรง description นั่นเองนะครับของวิดีโอนี้นะครับผม ซึ่งอย่างแรกนะครับก็คือทำการกดดาวน์โหลดนะครับ เมื่อทำการเข้ามาใน ลิงก์นี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ทำการกดดาวน์โหลดเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดเป็นนั้นที่เรียบร้อยนะครับ ก็รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะครับผม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความแรงอินเทอร์เน็ตของทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้นะ โอเคนะครับ ก็รอดาวน์โหลดไปนะครับผมตอนนี้ โอเคนะ ผมจะรอจนกว่า mod เนี่ยจะดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้มานะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปใส่ในตรงหน้าเดสก์ท็อปนะครับผม แล้วก็ทุกคนนะครับก็พิมพ์ตามผมนะครับ percent app data นั่นเองนะครับ percent app data นะครับ เมื่อได้ไฟล์ zip มาแล้วเนี่ย โอเคนะครับ พอเข้ามาใน percent app data นะครับ ก็กดตรง Minecraft นะครับ แล้วก็จะมีตรงแบบรูป tlauncher นะครับ หรือว่า Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่งผมนั้นจะแปะลิงก์โหลด tlauncher นะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เอาไฟล์ zip ที่ได้มาเนี่ยกดคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ เข้ามาตรงโฟลเดอร์ mod ธรรมดาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลากไฟล์ mod ทั้งหมดนะครับ ไปใส่ใน mod ใน Minecraft นะครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็กดคลิกไปนะครับผม ตอนนี้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ mod ทั้งหมดมาแล้วนะครับผม โอเคนะครับ สิ่งที่จะทำต่อไปนะครับ ก็คือทำการกดเข้า Minecraft นะครับผม กดเข้า Minecraft เลยนะครับผม ตอนนี้ โอเคนะ ผมจะเปิด percent app data อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้าตรง tlauncher ไปนะครับผม จะทำการกดคลิกไปนะครับ แล้วก็ รอจนฝ่า อ่า Minecraft นั้นจะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนด้วยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม ตอนนี้ โอเคนะครับ ก็รอเราโหลดไปสักพักหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเข้ามาใน อ่า tlauncher นะครับ tlauncher เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลือก Forge Forge เป็นทางฝั่งของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ skin อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกให้เรียบร้อยเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมทำการคลิกเข้ามาใน Minecraft แล้วนะครับผม ก็รอ โหลดนะครับ รอจนกว่ามันจะขึ้น Minecraft นะครับ ตอนนี้นะ โอเคนะ ผมก็จะรอไปสักพักหนึ่งนะครับ จนกว่าจะขึ้นนะครับผม ประมาณนั้น โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็รอจนกว่าจะเข้า อ่า Minecraft นั่นเองนะครับ ก็จะค่อยๆเข้าแบบนี้นะครับ ก็ทุกคนก็ไม่ต้องรีบนะครับ ก็รอจนกว่า อ่าจะโหลดเสร็จนะครับผมตอนนี้นะ โอเคนะ ก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับ รอไปสักพักหนึ่งนะ แล้วแต่ความแรงของคอมของแต่ละคนนะครับผม ตอนนี้ โอเคนะ ผมก็จะรอแบบจนกว่าจะเข้าแบบโมแจงนั่นเองนะครับผม ก็แบบค่อยๆเข้าแบบนี้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม ก็รอไปสักพักหนึ่งนะครับ เพราะด้วยความที่ mod pack อันนี้นี่มีหลาย mod มากๆเลยนะครับผม ประมาณนั้นเลยนะ ซึ่งคอมของผมนั้นก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นโมแจงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะ โอเคนะครับ ก็รอโหลดไปสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะโหลดเสร็จแล้วนะครับสำหรับ Minecraft นะครับสำหรับ Minecraft นะ ก็ใช้เวลาโหลดนะครับ ก็แล้วแต่ความแรงของคอมนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะ ก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ รออีกสักพักหนึ่งนะ ก็มันก็จะแหลกๆแบบนี้นะครับ แหลกๆแบบนี้นะครับ แหลกๆนะ เพราะว่า mod เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ mod นี่แบบเยอะมากนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ ไอ ดี แท้นะครับ ใช้ ไอ ดี เถื่อนก็ได้นะครับ ไอ ดี แท้หรือ ไอ ดี เถื่อนก็เข้าเซิร์ฟได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวทำการแบบ รอไปสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ทุกคนก็จะดูแบบอนิเมะหรือว่าหนังหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ รอไปได้นะครับ ระหว่างที่ Minecraft นั้นกำลังแบบโหลดอยู่นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็จะค่อยๆเข้าเกมนะ เป็นกระบวนการของเกมนะ ประมาณนั้นนะ อืม ซึ่งผมนั้นก็จะคอยเฝ้าสังเกตนะ เพื่อที่จะให้แบบ สามารถตั้งค่าอะไรต่างๆได้นะครับ ก็จะขึ้นคำนี้ขึ้นมานะครับ ก็กด no ไปนะ ไม่ต้องกด yes นะครับ กด no นะครับผม ถ้ากด yes นี่คือเราจะเด้งออกเกมนะครับผม โอเคนะครับ mod ก็มีครบทุก mod นะครับ mod ก็มีครบทุก mod กันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้คือผมนั้นก็จะมาทำการแบบ กดเช็คในเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์นะครับ multiplayer นะครับ multiplayer นะ อันนี้ก็คือต้องใส่ IP เซิร์ฟนะครับ ซึ่ง IP เซิร์ฟเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม อันนี้เดี๋ยวมาปิดเพลงก่อนเลยนะ ปิดเพลงก่อนเลยนะ โอเคนะครับ แล้ว brightness นะ brightness ให้เป็นแบบ ค่าสูงสุดนะครับผม แล้วก็ปรับแอนิเมชันนะ เป็น off ให้หมดนะครับผม ตั้งค่าแบบนี้กันเลยทีเดียว นะครับผม เพื่อให้เกมเนี่ยดูลื่นมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ไม่ lag จนเกินไปนะครับ ประมาณนั้นเลยนะ แล้วก็ Dynamic Light เนี่ยก็ปรับเป็น Fast นะ เพื่อความรวดเร็วนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ สิ่งที่ทำต่อไปนะครับ ก็คือไปที่ Multiplayer นะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับก็เอา ไอ พี Serve นะครับ ที่อยู่ใต้ล่างคลิปคลิปนี้นะมาใส่นะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับผม ซึ่งก็ต้องรอทางฝั่งของเพื่อนผมนั้น stream นะครับ ก็ stream เมื่อไหร่ก็เอา ไอ พี Serve ไป แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผมนั้นต้องมาสอนทุกคนนะโหลด mod แบบนี้นะครับ เพราะว่าทุกคนจะได้โหลด mod Minecraft กันเป็นนะประมาณนั้นเลยนะครับผม แล้วก็ผมนั้นกำลังขาดแคลนนะผู้เล่นนะครับในเซิร์ฟอยู่ตอนนี้นะครับไม่ค่อยมีคนแบบเข้ามาเล่นกันเลยนะครับประมาณนั้นเลยนะครับผม ก็เลยมาสอนโหลด mod ในวันนี้นะครับ จะได้เข้ากันเป็นนะครับ ก็ต้องรอทางฝั่งของผมนั้นทำการเปิดเซิร์ฟนะครับ กดเปิดเซิร์ฟนะครับ ทุกคนก็จะสามารถเข้าเซิร์ฟมาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟจริงๆนะทุกคนก็สามารถไปเล่นแบบ เล่นแบบโหมดปกตินะเพื่อทดสอบ mod ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไอ พี เซิร์ฟหรือว่าลิงก์แบบพวก tlauncher หรือว่าแบบลิงก์ mod นะครับผมก็แปะไว้ทางฝั่งของ description หรือว่าใต้ล่างคลิปของวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม